สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางชาแนลนะครับ ช่วงแลงๆ ทุกๆ มื้อพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่ากวางเอาตำกุ้งนะครับ กับหอยเชอรี่นะครับ ผสมใส่กันนะครับ แล้วก็เอานี่มาใส่นำ ยอดผักกูดพี่น้อง สงสัยสิตำโพดนะมั้ง <laughs> ทีแรกว่าสิเด็ดใส่ซื่อๆ ครับ ก็เลยเอ้าไหนๆ ก็คนใส่กันไปเลยครับพี่น้องครับ กะมีผักนี่ผักขาแหน่พี่น้อง ผักบุ้งแตงแหน่จักนิดนึง มะเขือเทศวางให้มันเป็นสีสัน มะเขือ แล้วก็ผักขะแยงพี่น้อง ประมาณนั้น มา มาพี่น้องมา มา เข้าอยู่ข้างล่างพี่น้อง ที่ออกฮ้อนท้องเนาะ ที่ออกฮ้อนท้อง ยับเข้าใกล้ๆ กัน ซดน้ำก่อนเนาะพี่น้อง ได้พี่น้องได้อยู่ ใส่เข้ากับผักขะแยง เป็นหัวบักหอยเชอรี่พี่น้อง เป็นกุ้งแม่น้ำครับพี่น้องนี่ แซ่บพี่น้อง เอาใส่ยอดผักกูดน้ำ เสร็จเก่งเดี๋ยวตำ เขาตำหอยกับกุ้งเรียบร้อยแล้ว เขาจึงเด็ดยอดผักกูดนะครับ ใส่แล้วก็เอาทัพพีคนพอครับบ่ต้องตำอันนี้ผมตำไปน้ำครับมันก็เลยเป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้อง มันที่แซ่บครับ ถ้าเป็นเมนูตำเนี่ย บ่เคยผิดหวังกับความเผ็ดจักเทียพี่น้อง <laughs> มาเต็มตลอดเลยครับ โอ้ ถ้าไปน้ำเลยกับ ซื้อมาตลอดครับผักกะแยง ยังบ่ฮู้ดอกครับว่าสิมากินกับหยังแต่ว่าซื้อมาก่อนครับ เดี๋ยวก็สิมีประโยชน์เองครับ <laughs> ใส่ส่วนสดเนาะพี่น้องสดจักหน่อยก่อน โอ้ เผ็ดได้ใจครับพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ปากบ่เว้าแล้วครับพี่น้อง เผ็ด <laughs> แซ่บครับ เผ็ดกับแซ่บคือเก่า เดี๋ยวเอา นี่ดู ผักกูด เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องกินน้ำกันด้วยครับ กะแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตำหอยเชอรี่กับกุ้งใส่กัน แล้วกะผมมีไอ้ยอดผักกูดแหน่นะครับ จักนิดนึง แต่ว่าที่แรกผมว่าสิบ่ตำใส่กันครับ ผมว่าสิเอาไว้แต่คนๆๆใส่ซื่อครับพี่น้อง ผมไปตำใส่เลยนะครับ มันก็เลยบ่ค่อยสดๆปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มีผักขาแหน่ ผักบุ้งแหน่ แตงแหน่ เขือ แล้วก็ผักกะแยงครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องออกมาข้างป่าครับพี่น้องครับ ออกมาข้างป่าเนาะ ก็สิมียุงแหน่ <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ขอมาพบมาพ้อครับจ่ากวางใหม่นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่กดติดตามนะครับ แล้วก็รับชมจ่ากวางมาโดยตลอดครับ เมนูก็สิหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับ การรับประทานบ่สุภาพนะครับ คำเว้าในการรับประทานบางทีอาจสิบ่สุภาพปานใด กราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ พบพ้อกันใหม่ครับ จ่ากวางชาแนลมื้ออื่นครับ สำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ